สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาพามึนนะคะ วันนี้หนูนาจะพาไปทำวิปครีมกันค่ะ อัดแก๊ส เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เสียงดังมาก วันนี้จะเป็นวิปครีม หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ เราก็จะใช้แก๊สกันทั้งหมดสอง สองหลอด มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะใช้วิปครีม ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ทุกอย่างกระบอกก็ออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมไปด้วยนะคะ สามสิบ มิลลิกรัม แต่ก็ยังไม่ถึงปริมาณที่เขาให้ยังไม่ แล้วเราก็จะมาเขย่า บิดให้แน่นเลยนะคะ เขย่าเพื่อให้ อ่า อะไรนะ น้ำเชื่อมกับวิปครีมผสมกัน แล้วเราก็จะมาใส่แก๊สหลอดที่หนึ่ง บิดเข้าไปให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็เขย่าให้รู้สึกว่ามันหนืดขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งก็ได้ แล้วก็มาต่อหลอดสองกัน โดนอะไรเนี่ย มือลื่นเลย เขย่าไปเลยค่ะ เริ่มละ <laughs> เริ่มเป็นวิปครีม เบาขึ้นเลยค่ะ ใส่ไว้ก็ได้เผื่อแบบว่าเวลาเราถือเวลาบีบอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ถนัด โอ๊ย มันลื่น ไม่รู้ไปหยิบอะไร ก็คงจะโดนน้ำ เดี๋ยวลองบีบกัน นี่ยอดสวยมาก ยอดสวยมากเลยค่ะ น่ากินมากเลย ลองทำดูได้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามหนูนาพามึนด้วยนะคะ